นี่
เรามาเจออะไรวะเนี่ย
เจออะไรเนี่ย
ข้าวหลามครับเพื่อน
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับเนี่ย
ข้าวหลาม 3 วังครับ
นี่ข้าวหลาม 3 วัง อันนี้พิกัดตรงไหนครับพี่
อยู่ตำบลมหาพามบ้านคูมอนครับ แล้วก็อยู่บางบานครับ
แถบบางบานนั่นเองจังหวัดอยุธยานะผม
จ้ะ
พี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
17
17 โอ้โหนานมาก เพราะตรงนี้ตอนแรกระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้ยินตำนานตรงนี้มาเลยว่าขายมาเป็น 10 กว่าปี
จ้ะ
โอ้โห 17 ปีครับผมตำนานความอร่อยนี่ครับข้าวหลามที่เด็ดบางบานครับผม
มีกระบอกละ 20 ครับ 25 30 35 และก็ 40 ครับ 6 โมงเช้า ถึง 3 โมงเย็น
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ข้าวหลามก้ามปูบางบาน กลิ่นหอมหอมครับผม ควันขโมง
นี่ร้อนๆนี่หว่า
โอ้ร้อนสิ ก็เนี่ยโอ้โหไม่ร้อนเหรอเนี่ยตรงเนี้ย ร้อน
ร้อน
ร้อนสิ ตำนาน 17 ปี ข้าวหลามบางบาน
20 บาทเอง
Come on, make a
I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangsta, y'all. I'ma ride for my side in the CPT. God bless the memory.